โอ๊ย
จงไว้ให้สอยนำแหน่เด้อ
สวัสดีค่ะแม่พี่น้องปองปายฮักแพง มื้อนี้
คือเซ็กซี่แท้
เป็นนั่น
<laughs> เจลลี่สาว15
ฮะ
<laughs> ทำไมเซ็กซี่จัง
สาววัยรุ่น
ไม่หลุนบ่
รุ่นเอาไปเก็บ
<laughs>
อัน พี่น้อง มื้อนี้คือบุญ เป็นวันร่วมบุญห่อข้าวประดับดินเนาะค่ะเป็น ประเพณีคนอีสานเฮา แต่เก่าก่อนมื้อนี้ทุกบ้านก็สิเฮ็ด ข้าวต้มขนมนะคะ มื้อนี้นี่สิเฮ็ด ขนมเทียนเด้อค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเช้านี่ ก็สิเข้าวัดเฮ็ดห่อข้าวไปวัด มื้อแลงตี 3ก็สิ เฮ็ดห่อข้าวไปยายไป ให้วิญญาณนั่นบรรพบุรุษ เพิ่นก็สิมารับเอาเนาะค่ะมื้อแลง นี่สิเก็บภาพมาให้ชมเด้อค่ะพี่น้อง นี่คือเอิ้นเพิ่นเอิ้นสอยตอง นี่ค่ะนี่คือใบตองนะ โบราณเพิ่นว่าปอดอ้อยซอย ใบตองปอดคือสิบ่มี ขาดมีตำหนิหยังค่ะ น้องอีปอดอ้อยซอยคือดังใบตองตัด เขาจะเป็นปลัดมาก็บ่มีอำเภอตั้ง
คำคมจะร้ายเนาะ
ปัญญาปัญญา
อืมคำคมพญานี่แหละพญาย่อยนี่แหละ
พ่อก็ได้มันสิยาก ใบใหญ่ๆยาวๆจังซี่ก็สิไว้ใช้สำหรับห่อข้าว ห่อข้าวต้องใช้ใบตอง ทวนใหญ่ๆยาวๆนะคะอุ้ยขาดสับ แหน่ ว่าสิโชว์ฝีมือ <laughs> โชว์ฝีมือสอยตอง เจ้าสิสอยบ่นะ
เออค่อยๆก็ได้
ตีกองแรงอะ น้ำนั้นสิได้กินขนม พอแล้ว นี่เด้อ เจ๊จะบอก
เจ๊จะสอนนะคะ
ไอ้คือ
เจ๊จะสอนพับ
เอะ
ใบตองฉีกใบตอง
ฉีก ใบตองขนาดนี้
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็พับเขา
แล้วค่ะแล้วก็ตัดบ่คะ
กันแล้วก็ ตัดเป็น จะเรียงมามุม นี่ ออกมา แบบนี้
อ๋อ
ไว้สำหรับห่อขนม
ห่อขนมใช่ไหมคะ
สิให้ เจ้าเป็นไฟใบตอง
สีฟ้าเป็นไฟใบตองเดี๋ยวแล้วขนาดวัดขนาดวัดขนาด
เดี๋ยวเขาจะไปทำธุระทางอื่นก่อน
จ้า
ใบตองแถวนั้นแหละ
สีใบตองจ้ะขนาดนี้ เจ๊ว่า ใช่ไหมเล็กไปไหมเจ๊
ได้ใช่ไหม
ทำหนึ่งมันบอกสีฟ้าสีใบตองจ้ะพี่น้องจ้า มาเรียนเห็ดขนมน้ำเจรีค่ะปีนี้เรียนทำขนมนะคะ มาเฮ็ดขนมจ้าตอนนี้ก็คือสีใบตองเจเพิ่นให้เฮ็ดหน้าที่สีใบตองจ้ะ สีฟ้าก็ได้ ความถนัดมันไม่เหมือนกัน
ค่ะในการเฮ็ดขนมเทียนนั่นดีก็จะใส่แป้งข้าวเหนียว2ถุงนะคะ แป้งข้าวเจ้าถุงหนึ่ง แป้งมันเนี่ย ครึ่งถุงนะคะ กะทิกะสินวดด้วยน้ำกะทินะคะ สูตรนี้ นี่ก็ สูตรนี้ได้มาจากน้องสาวคนหนึ่งเราเป็น ที่ทำขายส่งตลาดทุกมื้อทุกมื้อ แต่ว่าตอนนั้นนี่ เอก ท่านผอ.และครูในโรงเรียน เมื่อหลายปีที่แล้วนะคะเพิ่น ก็มาให้นี่ไปเป็นวิทยากรสอนการเฮ็ดขนมเทียนกับเด็กน้อย นี่ก็เลยขอสูตรเพิ่นนะคะเพิ่นก็ให้ถ้าบ่แม่นพี่นี่ดีนี่บ่ได้ให้เด้อเพิ่นว่า อันนี้เป็นสูตรที่เพิ่นทำมา หากินอยู่ทุกมื้อนะคะ ขอบคุณหลายๆพี่ลิลี่ขออนุญาต ถ่ายทอด ความรู้นี่ให้ กับทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะแป้งข้าวเหนียว2ถุงแป้งข้าวเจ้าถุงหนึ่งแป้งมัน ครึ่งถุง เราก็จะผสมเข้ากัน โอ้ย ถือกระโปรงเจ้า บ่เป็นหยังเนาะ
สร้าง โอ้ใส่กะทินำบ่
นวดด้วยน้ำกะทิ
โอ้นวดด้วยน้ำกะทิ
มันก็จะบ่ติดใบตองไง
แต่ส่วนโบราณเพิ่นสิใส่กับน้ำร้อนแม่นบ่น้ำร้อนหรือน้ำเย็น
น้ำเย็น
โอ้อันนี้เป็นสูตรขายเนาะสูตรที่ว่าแม่ค้าเพิ่นเฮ็ดขายนี่แม่นบ่ต้องใส่กะทิ
น้ำเย็นก็มี นวดแป้งได้แล้วนะคะ หมดน้ำลิตรหนึ่งเลยค่ะพี่น้อง
ใส่น้ำ
กะทิกล่องหนึ่งน้ำลิตรหนึ่ง
อ๋อ
นะนี่บ่แม่นลิตรยังนิดหนึ่ง
เออน้ำเกือบลิตรเนาะ
เกือบนิดหนึ่งนะขอมือหนึ่ง
เห็นบ่คะนี่คนคั้นให้เบิ่งหน้าคนคั้นกันเจ๊คนสวยนะจ๊ะคนนวดแป้งบ่แม่นคนคั้นคนนวดแป้ง <laughs> จักว่าเขาสิว่าคั้นหยัง <laughs> เจ๊ก็ได้เนาะ
อ้าวเรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อยจ้ะ
เมื่อย
อืม
<laughs> โอ้ยจนแอวข่อยส่งเบิด
เออ เรียบร้อยนะคะ เหลืองเหลืองเหลืองโอ้โหน่าทานมากเลยค่ะ
นี่คือใส่ขนมเทียนเด้อค่ะพี่น้อง
ใส่ขนมเทียน
ค่ะนี่คือใส่ขนมเทียนที่ขัวสุก หอมหุยหุยนะคะนี่คือใส่อีกแบบหนึ่ง ที่นี่มีใส่สองอย่างนะคะอันนี้คือ บ่ได้ขัวนะคะ ไปกินก็สิแซ่บอีกแบบหนึ่ง นี่คือใส่ที่บ่ได้ขัวเด้อค่ะพี่น้อง เวลาเรากินจะเป็นใส่ขาวๆนะคือก็จะเฮ็ดแบบนี้ ผสมเกลือเล็กน้อย ค่ะคนงามเพิ่นกำลังเตรียมใบตอง เปิดตากะหวานหวานกินก้อนหวาน <laughs>
เดไม่แน่ไวแท้ๆ
ไวนะคนไว <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
เออ
มันจะงามปันไดก่อนนะก่อนงามก่อนขี้ไหลไปสินะ บ่เฮ็ดขายดอก <laughs> เนาะ
แม่น คันสิว่าแต่เฮ็ดงามบ่ได้ดอกมื้อนี้มื้อแลงนี้
ทาด้วยน้ำมันพืช ย่านเพิ่นติดใบตองที่จริงอะ ในสูตรของการนวดแป้งคือใส่กะทิเข้าไปนี่ สิให้ ขนม บ่ติดใบตองนะคะ แต่ว่าที่เคยเฮ็ด ก็รู้สึกว่าอยากติดอยู่ เพื่อความชัวร์ทาอันนี้ก่อน
แต่ใบตองเราก็เสร็จเฮาเสร็จแล้วเด้อจ้ะเฮาเสร็จเฮาทำความสะอาดใบตองแล้วบ่มีขี้ฝุ่น
ค่ะบ่ยากเด้อค่ะพี่น้องผู้เฮ็ดบ่เป็น ซ้ายทับขวา อันนี้ก็ ตัดยาวหลายก็ตัด มันจังอันนี้สบายนะ
เฮ็ดหนาหลายมันก็บ่เป็นตากิน ทำหนามากก็ไม่เป็นตากินนะคะ
ก็ใส่เยอะๆ
ใช่ คือแบบว่ามันเป็นใส่มะพร้าวไงคะ
ค่ะ ออกมาแล้ว
ลิลลี่จะมาเปิดไฟ
เฮา สิเบิ่ง ออกอยู่แล้วนี่ว่าฝีมือไผ
ข่อยมันห่อหน่อย
แม่นอยู่เจ้าห่อน้อยห่องามคือเจ้านะ
<laughs> ข่อยมันห่อหน่อย
ข้อยก็ห่อใหญ่คือข่อยนี่แหละ
<laughs> ค่ะพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็คือเจลลี่เพิ่นจะหนึ่งนะคะ ก็ปิดไว้แล้วนะคะ เอาใส่ซึ้งแล้วจ้าพี่น้อง นี่นะคะ เราใช้แบบว่าบ้านๆจริงๆนะคะหนึ่งเตาถ่านเด้อพี่น้องเด้อนะคะหนึ่งเตาถ่าน ก็อบไว้แบบนี้ก็จะมีควันขึ้นมาแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งเอาค่ะ ว่ารูปร่างหน้าตามันจะออกมายังไง ปิดค่ะปิดปิดต่อค่ะปิดนะคะ รอให้มันสุกค่ะ
ค่ะก็สุกเรียบร้อยเนาะค่ะ นี่คือหน้าตาของขนมเทียน ของยายลิลลี่กับเจ๊ฝ่ามุกดาเนาะค่ะ เอาไปชิมเบิ่งจักหน่อยจักอัน เอาแม่เจ๊ สุกหรือยัง เหนียวนุ่ม หวานมันฉันคือเธอ <laughs> มื้ออื่นไปวัดเขาฮู้
ว่า
ของยายลิลลี่มันสิหวานกว่า ชาวบ้านเขา
แม่นบ่
อ้าว เรียบร้อย อุ้ย ค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ลิลลี่ก็วุ่นวายอยู่กับห่อขนมอยู่เบิดมื้อเลยค่ะ ยังบ่ได้ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมหยังไผสักเท่าใดเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดขนมนะคะ ห่อขนมค่ะ ก็เป็นบุญห่อข้าวประดับดินนะคะ ประมาณตี 2 ตี 3 ไป เฮาก็สิมีห่อข้าว เฮ็ดห่อข้าวไปวางบนดินเนาะค่ะ คือห่อข้าวประดับดิน ไปส่งให้ดวงวิญญาณปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเฮาที่ล่วงลับไป คือเพิ่นสิถูกปล่อยมาในค่ำคืนนี้ มารับเอาของทานของที่ลูกหลานเฮ็ดส่งไปให้นะคะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ยินดีสิเก็บภาพเหล่านี้มาให้พี่น้องชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็คือสิมีแค่นี้เนาะคะ มื้ออื่นก็สิไปใส่บาตร สิเก็บภาพบรรยากาศการไปทำบุญในมื้ออื่นมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชม ติดตามชมนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. <laughs>